หากจะเอ่ยถึงอำเภอหนึ่งในจังหวัดลำปางที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของจังหวัด และมีความสำคัญต่อภาคการผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย จะเป็นที่ไหนไม่ได้ นอกจากที่อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดลำปาง มีภูมิประเทศเป็นภูเขาน้อยใหญ่สลับกันไป ที่นี่นี่เองเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าจากถ่านหินลิกไนท์ที่เดียวในประเทศไทย ในด้านของการท่องเที่ยวที่เหมืองแม่เมาะนี้มีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายแห่ง ยกตัวอย่างเช่น สถานที่ที่ให้ความรู้เกี่ยวข้องกับเหมืองถ่านหิน การผลิตไฟฟ้า เช่นพิพิธภัณฑ์ สถานที่จัดแสดงอุปกรณ์ต่างๆ รถที่ใช้ในการทำเหมืองแม่เมาะ และมีจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาพักผ่อนและทำกิจกรรมมากมายได้ทั้งครอบครัว รวมไปถึงลานสไลเดอร์ธรรมชาติที่มีอยู่แห่งเดียวในจังหวัดลำปาง เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย ทางด้านการบริหารจัดการน้ำก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เพราะที่นี่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ บริเวณเหมืองแม่เมาะมีการจัดการน้ำอย่างเป็นระบบทั้งในภาคการผลิตและภาคการเกษตรที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ อ่างเก็บน้ำแม่ขาม อันกว้างใหญ่ไพศาล ด้านแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและมีเสน่ห์อีกที่หนึ่งของอำเภอแม่เมาะ นั่นก็คือ ผาหอบ สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ซ่อนเร้นอยู่ท่ามกลางขุนเขา ถือว่าเป็นอันซีนที่หนึ่งของจังหวัดลำปางเลยทีเดียว อำเภอแม่เมาะมีเสน่ห์ที่สามารถทำให้คุณหลงไหลได้ไม่ยากในยามที่ได้มาเยือน และที่นี่มีสิ่งที่น่าค้นหาอีกมากมาย รอท่านอยู่ เราขอเชิญท่านมาเที่ยวที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง